สวัสดีครับ ผมมงจากสาระมง Channel นะครับ วันนี้จะพามารีวิว หมูกระจกคั่วกรอบตราดราม่าควีน พอดีว่าผมอยากกินพวกน้ำพริกกากหมูหรือน้ำพริกหมูกระจกอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยไป search หาใน Lazada ก็เห็นว่ามีหลายเจ้าเลยที่ทำออกมาขายนะครับ แต่ก็ไปเจออยู่เจ้าหนึ่งที่สะดุดตาเพราะว่าแพ็กเกจเขาทำดีนะครับ ก็คือตัวดราม่าควีนตัวนี้แหละครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับแพ็กเกจเขาทำมาอย่างดีเลยนะครับทำสวยดูอินเตอร์เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีบอกวันที่ผลิตและวันหมดอายุข้างใต้ขวดนะครับ และเจ้านี้เขามีอย.ด้วยนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ย อันนี้เป็นรสชาติแบบ original นะครับ โดยหมูกระจกคั่วกรอบตราดราม่าควีนมีส่วนประกอบคือ หมูกระจก น้ำมันรำข้าว เกลือน้ำตาลและพริกนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีการใส่ผงชูรสนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขาไม่ใส่สารกันบูด ส่วนอายุของตัวสินค้านะครับ ถ้าดูจากวันผลิตและวันหมดอายุใต้ขวดนะครับ ก็คือจะอยู่ได้ 3 เดือนครับ แพ็กเกจเขาทำมาดีมากเลยนะครับ จะมีสติกเกอร์แปะอยู่ตรงนี้ป้องกันการเปิดฝามาก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาชิมเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือแกะสติกเกอร์ที่แปะอยู่ตรงฝาขวดนี้ออกก่อน หอมมากเลยครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ ก็คือเหมือนแค่หมูครับ แล้วก็มาใส่พริก เดี๋ยวผมจะลองชิมเลยนะครับ นี่ครับ กรอบมากครับ เดี๋ยวชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง โอ้พริกติดมือเพียบเลย ตัวรสชาตินะครับ ก็จะเผ็ดนำนะครับ แล้วก็มีเค็มมีหวานเนี่ย ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวครับ ถ้ากินกินไปนี่ผมว่ามีเพลิน กินแป๊บเดียวอาจจะหมดได้นะครับ กรอบมากครับ รสชาติกลมกล่อม จัดว่าเด็ด หอมถามว่าเผ็ดมากไหมผมว่าเผ็ดในระดับที่กำลังดีครับถ้าใครชอบกินเผ็ดอยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบครับแล้วก็ตัวยี่ห้อนี้เนี่ยเขายังมีอีกหลายรสชาตินะครับซึ่งผมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองสั่งรสชาติอื่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างชิมเพลินเลยครับลดไปเยอะเลย ก็เดี๋ยวผมเก็บไว้กินกับข้าวดีกว่านะครับ ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆน่าจะอร่อยถ้าใครสนใจอยากลองซื้อมากินนะครับลองเข้าไปดูได้ที่ Instagram Drama Queen Chili นะครับหรือที่ Line @Drama Queen Chili หรือที่เว็บไซต์ www.dramaqueenchili.com นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับสามารถเข้าไป search หาได้ในแอป Lazada นะครับโดยพิมพ์คำว่า Drama Queen นะครับผม ส่วนถ้าใครหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวขอกินอีกชิ้นหนึ่ง